กับงานบุญใหญ่นะครับซึ่งทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับจัดงานประเพณีปอยเหลิน11หรือว่าเทศกาลออกพรรษาสืบสานประเพณีและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครับ
อืม
ที่บริเวณเวทีกลางถนนสิงหนาถบำรุงณเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนายเชษฐาโมสิการัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเป็นประธานในพิธีงานประเพณีปอยเหลิน11โดยมีนางจิราพรโมสิกรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีครับโดยเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนจัดงานประเพณีปอยเหลิน11หรือว่าเทศกาลออกพรรษาเพื่ออนุรักษ์ส่งเสริมและสืบทอดประเพณีสำคัญของชาวไทยใหญ่โดยร่วมกับชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนและก็ใกล้เคียงเนี่ยรวมถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับรวมการจัดงานประเพณีปอยเหลิน11ระหว่างวันที่ 25 ตุลาคมถึง 6 พฤศจิกายนนี้ที่บริเวณภายในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนครับ
ซึ่งก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลายเลยนะคะ มีทั้งตลาดนัดออกพรรษา มีการประกวดวัฒนธรรมไทยใหญ่ การแต่งกายชุดไทยใหญ่ การประกวดจองพาราหน้าบ้าน การแห่ขบวนจองพารา หรือว่าปราสาทบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ และมีการแห่ขบวนต้นแปลกค่ะ การประกวดศิลปะพื้นบ้านไทยใหญ่ กิจกรรมแข่งขันกีฬามหรสพต่างๆ กิจกรรมการตักบาตรเทโวโรหณะที่วัดพระธาตุดอยกองหมู่นะคะ
โดยที่ชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขามีความเชื่อแบบนี้ครับว่าระหว่างเข้าพรรษาของแต่ละปีเนี่ยพระพุทธเจ้าได้เสด็จขึ้นไปโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วก็จะทรงเสด็จกลับมาที่โลกมนุษย์ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ครับด้วยจากความเชื่อนี้ชาวแม่ฮ่องสอนก็ถือว่าประเพณีปอยเหลิน11 หรือว่าเทศกาลออกพรรษาเนี่ยเป็นประเพณีงานบุญกุศลที่สำคัญยิ่งใหญ่แล้วก็ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันจนถึงปัจจุบันนะครับนะ
งานใหญ่